สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zero Day นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kenka Banchou ภาค 5 นะครับผมก็จะเป็นภาคของโอโตโกะโนโฮโซกุนะครับผมก็จะประมาณว่ากฎของลูกผู้ชายนะครับผมภาคนี้ผมก็เคยทำลงในช่องแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้พูดด้วยซ้ำนะครับผมคลิปหลังๆผมไม่ได้พูดนะครับก็คลิปเก่าเนี่ยผมจะทำการลบทิ้งไปนะครับผมก็จะทำใหม่นะครับของภาค 5 ภาคนี้เลยนะครับแต่ว่าผมจะใช้ save เดิมนะผมขี้เกียจเล่นใหม่ละ กว่าจะเล่นไปได้นะครับ คือมันค่อนข้างลำบากเนาะ ผมก็ขอใช้ save เก่าแล้วกันนะครับ โอเคผมไปเริ่มกันเลยนะฮะ ปึ๊บกดเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็น save เก่าของผมนะครับ เล่นไป 100% แล้ว ปึ๊บกดเข้าไปครับ เอา โอเคผมไป ระดับก็ใช้ระดับปานกลางนะครับ ให้มันไม่ยากเกินนะ มาแล้วผม ทางรถไฟที่คุ้นเคยนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้อัดเกมลงช่องเลยนะครับผมก็ อันนี้ชุดเก่าที่ผมใส่อยู่นะครับ ตั้งแต่ภาคที่แล้วเนาะ คือช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยอัดเกมใช่ไหมทุกคน ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะพยายามนะครับ พยายามลงนะ พยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับผมของ RV ก็ด้วยนะ แต่ RV ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากทำแล้วอะ ผมชอบเล่นเกมแบบแนวนี้มากกว่าเนาะ โอเคผมตัวเอกของเรานะครับ ก็จะมีชื่อว่านาโอโตะนารุเสะนะครับผม เขาจะย้ายโรงเรียนไปที่โรงเรียนซูรุเมะนะครับ เนี่ยชุดที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็มาจากโรงเรียนซูรุเมะเนาะ เชฟนิสัยของเขานะครับ ก็จะประมาณแบบว่าเป็นคนขวานผ่าซากนะครับผม ใช้ชีวิตโดยไม่คิดว่าจะขาดทุนหรือว่าได้กำไรนะครับผม เขาจะแบบไม่มีความเมตตาในแบบไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครนะครับผม เขาจะไม่มีความเมตตาในการต่อสู้นะ แต่ว่าเขาจะใช้การต่อสู้เนี่ยในการแบบสร้างมิตรภาพขึ้นมานะครับผม เนาะเห็นไหมหลังจากที่แบบเราสู้เสร็จเราก็จะจับมืออะไรกันประมาณนั้นเนาะ แบบมาเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ครับ ใช้การต่อสู้แบบสร้างมิตรภาพอะ ใช้การต่อสู้สร้างเพื่อน ประมาณนั้นนะผมเขาก็จะย้ายไปอยู่กับลุงเขาเนาะ อันนี้กำลังไปนะครับ อันนี้เป็นของภูมิภาคอื่นนะครับผมไม่ใช่ภูมิภาคเดียวกันกับของ ว่าไงดีมันแบบมันย้ายมาจากที่อื่นอะ เชียร์ผมไป ปึ๊บอันนี้ลุงเขานะครับ ลุงน่าจะไม่มีชื่อปะ ผมหาชื่อของลุงไม่เจออะ ปึ๊บ ตอนแรกก็อันนี้ก็กดข้ามไปเลยก็ได้มั้ง ไปครับผมมันจะสอนเรานะครับตอนช่วงแรก แต่เราจะข้ามไปเนาะเพราะเรา เล่นไปแล้ว เราค่อนข้างเซียนแล้วนะครับ กดไปเลยไปเลยข้ามไปข้ามไป เชียร์ผมตอบ1ไปครับ ถ้าเราตอบข้อที่2นะครับมันก็จะเป็นการฝึกเนาะ เข้าไปฝึกกับลุงนะครับ ลุงเขาก็จะสอนต่อสู้ โอเคผมออกไปเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยเล่นนะครับเราก็จะใส่ชุดสีดำเนาะ จะคล้ายกับโรงเรียนของโรงเรียนโคนันอ่ะ อ๋อแล้วก็ครั้งนี้ผมจะเล่นแบบไม่ตัดนะครับผมจะเล่นแบบรันยาวไปเลยนะครับแบบ ไม่ตัดเข้าในเรื่องนะผมจะแบบเล่นไปเลยนะครับ ไม่มีการตรงการตัดอะไรทั้งนั้นนะ ครับผม ออกมาแล้วจากสถานี ปึ๊บกดไปครับ ผมลืมหาข้อมูลของชื่อเมืองเลยมันจะมีเมืองต่างๆด้วยอะ แต่ผมค่อยไปหาทีหลังแล้วกันเนาะรีบเล่นนะผม รีบหาข้อมูลเท่าที่มีแล้วก็รีบเล่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาอีกนะครับ ปึ๊บกดเข้าไปครับ ตอบข้ออะไรครับผม ข้อแรกกับข้อ2ก็เหมือนกันนะครับ ตอบอะไรก็ได้ แต่ข้อแรกรู้สึกว่า เราจะแบบเป็นการตอบที่แบบดุเดือดนะครับ ส่วนถ้าเราตอบข้อ2เนี่ยจะเป็นการแบบพูดดีๆนะครับ แต่ว่าลับหลังเราก็จะไปเตะอะไรประมาณนั้นเนาะ น่าจะใช่ปะ โอเคมาครับผมโอ้ยโดนเปิดก่อนเลย ดิเรียบร้อยครับผมเราค่อนข้างเก่งแล้วนะครับเราก็เลยแบบมันก็เลยตายง่ายหน่อยนะฮะ โอเคครับผมชนะละง่ายๆ พวกนี้พวกตัวประกอบนะครับไม่มีชื่ออะไร ปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอเคไป อันนี้เราน่าจะไปที่โรงเรียนใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผม ไปที่โรงเรียนนะครับ เอ้ยทำไมปุ่มเดินกดไม่ติดอ่ะ สักครู่นะทุกคนเดี๋ยวผมปุ่มเดินกดไม่ติดครับแป๊บนึงนะ โอเคผมได้แล้วมา ไปเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับผมข้ามทางม้าลาย วิ่งไปแล้วผมแบบไม่มีตัดนะครับบอกแล้วนะครับ เราจะรันยาวๆไปเลยนะ โอ้โหวิ่งสะดุดอะไรวะเนี่ย เปิ๊บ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  เฮ้ยเขาวิ่งในทางเดี๋ยวรถมันออกมาชนนะฮะ วิ่งหยาดเออหน่อยนะครับทุกคน เปิ๊บวิ่งไปครับ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ย ทำไมวิ่งมันแบบมันไม่ไหลเท่าไหร่เลย มันวิ่งแบบมันแบบสะดุดสะดุดอะไรสักอย่างอะ โอเคมาแล้วครับ ถ้าเราเล่นใหม่นะครับเราจะใส่ชุดสีดำเนาะแต่อันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ มันก็ใส่ชุดเดิมของที่เราเคยจบเซฟมาแล้วเนาะ โรงเรียนซูรุเมะนะครับผม โรงเรียนนี้ก็จะมี2แผนกนะครับก็จะเป็นภาคปกตินะครับผมแล้วก็แผนกของกีฬาเนาะ คล้ายๆกับไอ้นั่นเลยอะ โรงเรียนของโอยะคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่ อันนั้นจะเป็นอะไรนะภาคนอกเวลาใช่ปะอันนี้จะเป็นแบบแผนกกีฬานะครับ แผนกกีฬากับ แผนกปกติ โอเคผมมาเดินเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เราน่าจะมารายงานตัวนะครับเปิดหูเปิดตากับโรงเรียนใหม่ เนี่ย ที่เดินผ่านไปนะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นบอสป่ะ บอสนะครับ บอสคนสุดท้ายที่เราสู้ด้วยกับโรงเรียนของซูรุเมะเนาะ ก็เป็นพระรองแล้วกันนะครับไม่เชิงว่าเป็นบอสแต่มันเป็นพระรองอ่ะ ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็เดินหนีไปนะฮะ อ๋อชื่อของเขานะครับก็จะเป็นโซโกะทาคัตสึนะครับผม ภาคนี้เราก็จะได้เล่นเป็นเขาด้วยนะ ผมเคยทำเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับ ถ้าเราเล่นจบมันก็จะปลดล็อกให้เนาะ ออกมาครับผมไปรายงานตัวเรียบร้อยนะครับ โอเค ไปครับผม วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ ไป มาแล้วครับ เสียงแบบนี้ เป็นบอสนะผมเป็นบอสฝั่งชั่วแล้วกันนะมันจะมีบอสพระรองกับบอสฝั่งชั่ว อันนี้ลูกน้องครับผม ไอ้เจ้าคนนี้นะครับก็มีชื่อว่า มันชื่อว่าอะไรเนี่ย โทโมฮิโร่วากามิยะนะครับผม ส่วนคนนี้นะครับก็มีชื่อว่า ไทอิชิชินโดนะครับผมเนาะไอหัวดำๆเนี่ย เป็นปี3นะครับผมส่วนเจ้าตัวของ ไอโมโทฮิโร่เนี่ยก็จะเป็นปี1นะครับผม พระเอกเป็นปี3นะผมพูดไปยัง นาโอโตะนารุเซะเป็นปี3นะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยละไป ไม่ส่งไม่เซฟอะไรทั้งนั้นนะฮะ ออกมาเลยครับ อันนี้ก็มานั่งรอแบบเท่ๆ ชิวๆนะฮะ เราก็จะโดนหาเรื่อง เข้ามาเลยน้อง อันนี้มันสอนนะผม เราก็กดปุ่ม R ไปนะครับ เป็นการจ้องหน้านะผม โอเค อันนี้เราก็จ้องหน้ากันแล้ว เพิ่มเราเอาเป็น X ละกันนะครับ เอาบัฟดีกว่าเนาะ อย่างอื่นเราไม่ต้องการละ นี่ครับผม ค่อนข้างกดง่ายนะครับ กดง่ายกว่าทุกภาคเลย ภาค4ก็ผมว่ายังยากอยู่นะ โอ้ยเล็งก่อน เล็งก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อยไม่โดน หมัดเดียวจอดนะผม พอเราชนะเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม L เนาะ มันจะมีธงขาวขึ้น ประมาณนี้นะครับ เราก็จะกลายเป็นเพื่อนกันนะฮะ เห็นไหมเนี่ย อย่างที่นิสัยมันบอกเลยนะครับว่า ใช้การต่อสู้ในการสร้างมิตรภาพอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค แล้วก็ชนะละ กดไปแล้วครับ อันนี้ก็อาจจะอธิบายเรื่องต่างๆเนาะ เป็นตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบมันก็จะหน้าแบบ หน้ามันไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็จะหน้าแบบมุยๆอย่างเงี้ย มันมีอะไรเซ็นเซอร์นะฮะ มาแล้ว คนนี้ก็ตัวประกอบเหมือนกันนะครับ เห็นไหมหน้ามันจะแบบยับยับแบบหน้ามันแบบไม่ชัดเจนอ่ะ นะผมหาเรื่องอีกคนนึงนะฮะ มาผม อันนี้ไม่ต้องกด มันกดให้เองนะฮะ มันขึ้นให้เอง โอเค เอาอะไรดี เอาเป็นมึนแล้วกันนะครับ ซีเรียมา ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผม ให้มันมึนไปนะครับ เราจะได้จัดการง่ายๆหน่อย ไปครับผม ทืบนะครับ เรียบร้อย <laughs> แล้วกูวิ่งออกมาทำไมเนี่ย โอเคครับผมกด รับเป็นเพื่อน 999 คนนะครับ อีกคนหนึ่งก็จะ1,000 คนละ ชนะแบบใสๆชิวๆ โอเคได้เพื่อนเพิ่ม เราเล่นซ้ำๆก็ได้นะครับผม อันนี้ผมก็เป็นการเล่นครั้งที่3นะครับ ไม่ได้เล่นตั้งแต่ครั้งแรกไอ้ครั้งที่2เนาะผมไม่ได้เล่นครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2ผมเข้ามาเก็บรายละเอียดนิดนึงนะ ตอนช่วงทำของ quest ของผู้หญิงอ่ะอันนั้นผมเล่นครั้งที่2นะครับ อันนี้เป็นการเล่นครั้งที่3แล้ว โอเคเรียบร้อย โอเคครับผม หลักการของภาค5นะครับ ถ้า quest มันไม่ขึ้นนะให้เราไปต่อสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่เนี่ย ไอ้พวกจุดแดงๆเนี่ยให้เราไปยึดเนี่ยครับ ผมไม่กดนะผมกดใช้สี่เหลี่ยมไอ้สามเหลี่ยมเอานะครับมันจะเป็นท่าบูทลีนะผมจะไม่ต้องจ้องหน้านะครับเราก็จะสู้ได้เลยนะฮะ แต่จะมีข้อเสียตรงที่เราอาจจะโดนลุมกระทืบได้นะครับ โอเคผม 1,000 คนแล้ว เห็นไหม ถ้าเรากดท่าของบูทลีเนี่ยโอ๊ย มานี่ จระเข้ฟาดหาง ทือมันไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บไปไหนแล้ว โอเคผมเก็บไม่ใช่เก็บดิจับมือ โอเคครับผมไป ปึ๊บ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 ให้เราสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่า quest มันจะขึ้นนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะภาคนี้ โอเคเดี๋ยวมันเยอะเกินไปผมขอจ้องหน้าแล้วกันนะฮะ มา กดสามเหลี่ยมกดสี่เหลี่ยมคือไม่ได้อะไรเลยถ้ามันวิ่งหนีเราก็ไม่ได้เพื่อนเอ้า มัวแต่บ่น ไม่ได้ดู โดนจนได้ โดนลุมอีกแล้วปึ๊สปึ๊สปึ๊สโอ้ย ลุกขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมโอ้ยโดนต่อย อะไรแล้ว มันต้องล็อกว่ะ โอ้ยโดนตบหู ปรับเขาให้ เรียบร้อย เอาเพื่อนมา 1,000 1,300เออมีสู้อีกไหมเนี่ยไม่ใช่เข้า quest ไปเลยครับผม ปึ๊บเดินมาแล้วทางเปลี่ยวๆเหงาๆฮะ โดนหาเรื่องอีกแล้วครับผมแบบนี้ น่าจะเป็นคำสั่งมาจากของเจ้าตัวของชินโดนะไทอิชิชินโดอะ เรียกว่าไทอิชิแล้วกันนะครับเรียกง่ายๆ ถ้าเรียกเต็มเดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะ โอ้ยโดนเปิดก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บต่อยไปครับผม จระเข้ฟาดหาง ล็อกเป้าหมายก่อนปึ๊บ โอเคล่วงหมดนะครับ ชาร์จพลังแบบตึงๆ เรียบร้อยครับผม อ้าวครั้งนี้ไม่มีจับมือว่ะ วิ่งหนีไปเลยแบบดื้อๆ อ่อนหัดจริงๆ ฟลิป โอเคผมก็มีข้อความขึ้นนะฮะ เราจะอ่านไม่อ่านก็ได้นะไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นจากลุงเขา โอเคผมไป quest ไม่ขึ้นแบบนี้เราก็หากระทืบคนไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยเปื่อย ไม่ต้องกดแล้วนี่มาเลย ซัดกันเลยดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเรียบร้อยไหมกดท่าไม่ตายแล้วครับ ท่าไม่ตายป้องกันนะครับผม ปึ๊บ ผมก็จะใช้ท่าไม่ตายอื่นเรื่อยๆด้วยนะ จะพยายามทำให้มันเต็มนะครับปึ๊บบล็อกไว้บล็อกได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดิมาดิมาดิเดี๋ยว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 มันหนีเดี๋ยวมันหนี จับมือก่อนนะครับเดี๋ยวมันหนีไปได้ ขี้เกียจตามหาใหม่เนาะ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยตำรวจ <laughs> ตำรวจมาโอ้ไม่ได้จับมือเลยตำรวจเอ้ย มาเพื่อน โอ้ย พยายามกดใช้ท่าไม่ตายบ่อยๆนะครับ นี่นี่นี่ มันจะได้เลื่อนระดับนะครับผม ถ้าไม่ตายมันก็จะมีเลเวลด้วยนะเลเวล1เลเวล2แล้วก็เลเวล max นะครับ จะมีประมาณว่ามันจะมีประมาณ3เลเวล พูดติดขัดนะครับไม่ได้พูดนานนะฮะ ไม่ได้พูดแบบลงคลิปนานนะครับผม ก็จะเขินๆหน่อยนะ โอเคผมเดี๋ยวผมขอชาร์จพลังก่อนนะครับ จะได้กดใช้ได้ไม่ตายอีกเนาะ โอเคครับผมป่ะ วิ่งไปกันนะครับ ไปโรงเรียนกันดีกว่า วิ่ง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 ยาวๆนะครับ ชนชนชนนะครับผม เอ้ยชนไม่ได้วะ เลี้ยวไม่ทัน เข้าไปครับผม มาแล้ว โดนหาเรื่องจาก โทโมฮิโร่นะครับผมบุคลิกของเขานะครับเป็นค่อนข้างที่จะแบบไร้เดียงสานะครับผมเขาชื่นชมชินโดนะประมาณนั้นข้อมูลของเขามีค่อนข้างน้อยนะครับ รู้แค่ว่าเขาแบบเป็นคนที่สงบแล้วก็เป็นแบบเด็กไร้เดียงสาอะไรประมาณนั้นนะครับ เข้ามาเลยน้องเอ้ย ปีหนึ่งนะครับผมคนนี้ ผมบอกไปยังวะน่าจะบอกไปแล้วเนาะ โทโมฮิโร่วากามิยะเนี่ยเป็นปีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ มาผม ซัดกันเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับกดอันติด้วย เวลขึ้นแล้ว เวลทำให้ตายขึ้นแล้ว เห็นไหม แสงสีมันก็อาจจะเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนิดนึง กดไปครับ ชนะแบบง่ายๆสิวๆ วิ่งหนีไปแล้ว โอเค ข้อความขึ้นอีก ผมขอชาร์จพลังแป๊บหนึ่งนะฮะ ข้อความผมไม่กดดูแล้วเสียเวลา ผมซื้ออะไรติดตัวบ้างวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอแวะ ร้านค้าทั่วไปก่อนนะครับ ซื้อของจำเป็นนิดนึง ไอ้นั่นอยู่ไหนวะโอเคผม ซื้อสิ ซื้อสัก2ขวดนะครับ มันจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวผมจะทำทริคให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาส ตอนนี้ยังไม่ได้ทำหรอก เพราะว่าบอสมันไม่ใช่บอสดิ พวกแบบ คู่ต่อสู้ของเรามันยังแบบ on air อยู่นะครับ โอเคป่ะ เข้ามาเลยน้องๆ โอ้โอ้โอ้ มาสิ มาสิ ฮึบ ไม่ต้องบล็อก ถ้าไม่ตายมันบล็อกให้ ถ้าไม่ตายมันบล็อกให้อัตโนมัตินะครับ กดไปครับผม จับมือ สู้เสร็จแล้วเราจับมือนะฮะ โอเค ไปฝั่งตรงข้ามมันดีกว่า <coughs> ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ไอ้ตรงเนี้ยจำได้มีคนนึงอ่ะ อันนี้นี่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 ฟึบ โอ้โห สู้คนเดียวก็ขี้เกียจละ สู้สองคนแน่เลย ปึ๊บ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  เอ็กมันง่ายจังวะ นั่นไงว่าแล้ว สู้สองคนจริงด้วย ปึ๊บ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  จระเข้ฟาดหางไม่โดน เอ้ย โอ๊ย จับมือก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมันหนีไปได้ แล้วต้องเก็บให้ได้เยอะ ไม่รู้เก็บไปทำไมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย เจอเตะตัดขาเข้าไป ไอ้หัวแดง quest ขึ้นยังวะ ยังไม่ขึ้น อ๋อ น่าจะเป็น cutscene นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็น cutscene เนาะ แบบมันไม่มีตัวเลขอะไรขึ้นมานะครับ เฮ้ย ไม่สู้แล้ว ผมเป็น cutscene จริงๆด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคผม ไอคนที่มันสวมหมวกอยู่นะครับ ก็จะชื่อว่ามาซาโตะซุงาวาระนะครับผม เป็นเพื่อนกับของโทโมฮิโร่นะครับผม เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะครับ นิสัยของเขาก็จะค่อนข้างที่จะแบบห่วงใยเพื่อนนะครับผม รักเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ ไอเจ้าตัวของ โมโทฮิโร่เนี่ยก็มาฟ้องนะครับ มาฟ้องมาซาโตะนะครับ ให้ไปช่วยนะครับ แล้วเราก็จะโดนเล่นหลังนะ อันนี้พอจำได้อยู่นะครับในเรื่อง เคยเล่นไว้นานแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้ว น่าจะปีที่แล้วมั้ง คือผมเล่นไว้นานแล้วอะ เล่นตั้งแต่คลิปแรกๆของช่องเลยนะ โอเคครับผม ผมต้องขอหยุดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันที่ part หน้านะครับผม part แรกก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวโดนชนนะครับ โอเคผม เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ไปแล้วผม บ๊ายบายครับ ไปแล้ว